ขอสันติสุขและความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า สถิตกับท่านทั้งหลาย กระผมบาทหลวงวิชชุกรณ์ เกตุภาพ อธิการโบสถ์เซนต์ร็อค จังหวัดฉะเชิงเทรา ขออนุญาต เป็นผู้แทน ของพี่น้อง ศาสนิกคาทอลิก ในชุมชนเซนต์ร็อค และพี่น้องคริสตศาสนิกคาทอลิกในจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอ พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์แห่งความรักเมตตา ได้โปรด นำพระพร และประทานพร ให้ทุกท่าน พี่น้อง ทุกคน ทุกครอบครัว ในจังหวัดฉะเชิงเทรา และพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศด้วย ขอพระพรของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ ได้โปรดอภิบาล และประทานพร ให้ทุกท่าน มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใด ที่เป็นสิ่งดีให้เกิดขึ้นแก่ตน แก่ครอบครัว กับหน้าที่การงาน กับการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย พี่น้องคนไทยทุกคนด้วย ให้ได้รับพระพรนี้ และร่วมก่อ ให้เกิดสันติสุข ด้วยพลังแห่งอานุภาพของความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านี้ ได้ เป็นพระพรที่จะนำมาซึ่งความสุขกับทุกท่านทุกคนจงทุกประการเทอญ